โคเอเชีย
ถูกประเทศที่ห้า
อืม
มีนี้
อะไรจานเหรอ
จานถาดถาดอะไร
ถาดสีถาด
เออถาดถาดอะไรนะ
ถาด ถาด ถาดสี
อ่าแล้วนี่อะไร
กล่อง
ไม่ใช่กล่องเออ
ลัง ศรีลังกา
เออ ประเทศที่สิบหกไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> อะไรแตงโม
นี่อะไร
กุญแจแม่กุญแจโค อะไรวะแตงโม
อันนี้ใช้ทำอะไร
โม โมโมล็อกโมล็อกโก
ประเทศต่อมา
อ่า
มีวัวมีคนเต้นมีเบียร์
โค อะไรนะ โคเต้น
โคอะไร
เบียร์โคลัมเบีย
อ้า เป็นไทย dancing นี่อะไร
<laughs> อะไรอะเบลเยียม
เฮ้ยเก่งอะ
อะไรอะ อะไรอะ
อะไรไม่อะไรเมื่อกี้มีคืออยู่ในประเทศนั้นแล้ว
ไม่
อ๋อ
ไม่อะไรอะไม่เหรอ
ไม่ใช่ไม่
กา
เออการอะไร
กาตาร์
เออประเทศสุดท้าย นี่อะไร
บังกลาเทศ
โอ้ย
เร็วมาก
เก่งมาก
<laughs>
ตอบเลย
เฮ้ย ตอบถูกทุกข้อเลยอ่ะ
เจนนี่แพ้ ไม่ได้ค่าตัว
เฮ้ยแรงมากแรงมากงั้นฉันขอสู้ฉันขอเล่นเล่นด้วย
เดี๋ยวกลับไปเอาค่าตัวผมก็ได้ครับ
ไว้
โอ้ยเจ็บขาเจ็บขา
เอออย่าจับอย่าอย่าอย่ามาโดนได้ไหม นี่อ่ะสรุปเกมแรกทายอีโมจิจากประเทศทายประเทศจากอีโมจิดูสิเบอร์เลย
<laughs>
ไปได้ไปสิบคะแนนเต็ม
เย
นี
้
่
มียากกว่านี้ไหม
อุ้ยอยากเล่นอีกอ่ะอยากเล่นลอย
มียากกว่านี้ไหมครับ
ฮะ
มียากกว่านี้ไหมครับ อ๋อเราเล่นเราเล่น <laughs> ไม่เลยพี่เจนี่ใบ้ช่วยใบ้ด้วยแบบคือคือมันแอบยากเหมือนกันแต่
<laughs> มียากกว่านี้อะไรรู้ปะ
อะไรอ่ะ
หาแฟนให้พี่หน่อย
อืม
ไม่ยาก ยากสุดเลย
ยากจริง <laughs>
<laughs>
ไปอย่างนั้นอืม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ยากจริงยากมากอ่ะ
สาวปังแห่งปีขนาดนี้
เอ้ยอยากเป็นแฟนสาวปังป้า เดี๋ยวซื้อ Merci ให้ใช้ทุกวันเลย
<laughs> ใช้ทุกวันเลย
เออ
บอกได้เต็มได้ฟรี
<laughs> ไม่ใช่ซื้อให้แฟนที่เขาจะมาจีบฉันทางไลฟ์นี
อืมครับผมได้เลยไม่ได้เลยครับเจนนี่ปาหนันครับผม
้ แหมอ่ะ เกมมันผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะ
อืมก็มันไม่ได้ยากเท่าไหร่
ว้า
โอ้ ชนะชนะ
จีเนียสอยู่แล้ว
ชนะแล้วพูดอะไรก็ได้
<laughs> อ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้เล่นเกมไปเนาะ
ครับ อืม
เห็นเป็นเอโมจิมันจะไปสู้ pop-up อะไรอย่างนี้ได้ยังไงนี่่
อ่ะ ใช นี่นะครับ
อันนี้เป็น pop-up special เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะจ๊ะเฉพาะวันนี้
อืม ครับผมเฉพาะวันนี้เท่านั้นจริงๆนะครับสั่งผ่านแอป Lazada นะครับได้ถึงเที่ยงคืน
ถูก
เก็บไว้เยอะนี่สั่งไปเลยสิบลังเอาไปเลยหกสิบแผ่น ถ้าเกิดว่าร้อยลังก็หกร้อยแผ่น
ถูก
ติดทั่วบ้านไบไบเต็มไปหมด
โอ้ย ก็คือแปะแปะรวมกันแล้วปูเป็นผ้าปูเตียงได้เลยอ่ะอืม
ใช่คือผนังบ้านเนี่ยคือทำเป็นลายแบบคล้ายๆลายจุด
เหมือนวอลเปเปอร์เหรอเหมือนวอลเปเปอร์นี่
วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์ ซื้อไปแปะกันได้
ถ้าซื้อจากเอ่อที่อื่นวันอื่นก็จะได้เป็น pop-up
แบบเดิม
แบบเดิม
ไม่ใช่แบบพิเศษแบบวันนี้
ถูกต้องซื้อเฉพาะวันนี้ในไลฟ์เอ่อใน
ครับผม อ่า
Lazada อย่างเดียวนะคะนี่
แต่ผมว่าไอ้นี่ก็ยังไม่เท่าวันนี้ครับ
นี
สำหรับเซตหกขวดนี่อย่างที่บอกเป็น
่
photo brochure แบบนี้นะครับไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
ใช่
แล้วผมชอบที่มันดึงได้เลยแหละจะได้เอาไปแบบแปะแปะที่อื่นได้อ่านี่
อ่า ฉันก็ชอบ
ครับชอบชอบโบชัวร์เหรอครับ ชงให้ก็ไม่เล่น
ไม่กล้าไม่กล้า
เป็นไง เกิน
แล้วเริ่มทำไมงง ตอนนี้ top spender เรา ซื้อไปหกร้อยกล่องแล้ว
โอ้โห
ยอดอันดับหนึ่งเขาซื้อไปหกร้อยกล่องแล้ว
ซึ่งก็คือชื่อเจนนี่
ถูกต้องเจนนี่แต่ว่าเป็นเงินของโก้อืมก็
เดี๋ยว หกร้อยกล่องเท่าไหร่อ่ะแสนสองอุ้ยต้องสู้นะแสนสองได้อยู่
เออธรรมดา
ทับเลยทับเลยทับเลย
ถูกเขากำลังจะซื้อกดซื้อกล่องที่หกร้อยหนึ่งด้วยนะอื
อืมถ้าใครอยากได้รูปใหญ่สุดก็ต้องตามมาให้ทัน
ม อุ้ยมันใหญ่มากเลยจริงเลยอ่ะอุ้ยนี่ดูรูปดูรูปอันดับที่สามสิ
ใหญ่จริง อันดับสามก็ใหญ่แล้ว
นี่
นี่อันดับสามก็ใหญ่บางมิจนี่มิดแล้ว
เออดูสิอ่ะให้ใบไลให้ใบไลท์ทำไมล่ะให้ใบเซ็นลายเซ็นให้ดูเลยดีกว่า
อ่าโอเคแล้วเซ็นอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้อันดับสามเดี๋ยวผมเซ็นลายเซ็นแล้วกัน
ได้เลย
ตรงนี้นะครับขอขอบคุณ Top Spender อันดับสามด้วยนะครับขอบคุณที่สนับสนุนมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านี่เซ็น อ่า
อุ้ย
นี่ครับนี่ อ้าวเห็นไหม
นี่
นี่อ่า
โอ้ยคุณได้ไปก็จะได้เป็น feel แบบคุณไปออกรายการ Twilight Show อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปทันปะ
เคย
Twilight Show อ่ะที่เป็นแบบเออแบบเป็นเป็นดาราไปออกเป็นแบบเออ
เคยนั่งดูเด็กๆพร้อมแม่อยู่
เออเป็นดาราไปออกเสร็จแล้วปุ๊บตอนจบเขาก็จะให้รูป
อ๋อเหรอ
รูปของตัวจริงนี้ขนาดใหญ่
อ่าไม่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 น่าเคย
อยากไปจังเลยอ่ะ
นี่ก็คืออันดับสาม
อ่า
นี่อันดับสามเซ็นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Top Spender ซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอย่างที่บอกอยากรู้ว่าคุณเป็น
ครับ
Top Spender สามอันดับหรือเปล่าซื้อเสร็จแล้วนะคะก็นำยอดนำอะไรทุกอย่างไปลงทะเบียนที่
อืม อืม ครับ ครับ ครับเพจอ่าเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้ครับใครยังแบบงงๆอยู่ว่าทำยังไงก็ตอนนี้รายละเอียดทั้งหมดก็อยู่ในเพจ
Merci Skincare อืม
Merci Skincare แล้วครับ
ถูกต้องหรืองงอยู่ทัก ดี เอ็ม เจนนี่ underscore ปานันมาก็ได้แต่กด follow ก่อนนะ
<laughs> ใช้พื้นที่สื่อคุ้มจริงๆครับครับก็ฝากด้วยนะครับพี่ไบวีซีครับผม
อ่า ปีนี้สิบล้านแน่
หมายถึงค่าตัว
หมอเจนเฮ้ย
อุ้ย
ค่าตัวไลฟ์อย่างเดียวด้วยนะไม่ใช่ค่าตัวอย่างอื่นสิบล้าน
เอา เลิกเล่นละครแล้ว
พี่พี่พี่นู่ตากว้างทำไมอ่ะ
เลย
โอเค ย้ำว่าซื้อจากเอ่อใน Lazada นะคะหลายคนอุ้ยโทรสั่งจากที่ไหนตัวแทนขายโทรเข้าเบอร์พี่โยชิหรือเปล่า
ครับ ไม่ใช่
ไม่ได้นะคะอ่าซื้อจากอะไรใน Lazada นะอ่า
อ่า ครับซื้อผ่าน Lazada ครับ อืม
อ่านคอมเมนต์ไหมตอนนี้
เอออยากดูอยากดูไม่ได้เจอแฟนๆคืออันนี้เหมือนพูดคนเดียวอะเราอยากอยากรู้ว่าแบบ
เออ
คุยไม่ได้คุยกันตั้งนานมีอะไรอยาก
ใช
คุย่กันหน่อยไหมครับไบร์ทเสียงเบามากครับเพิ่มลำเพิ่มเพิ่มลำโพงเลยครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวพี่เจนนี่จะลดเสียงลง ใครใครอยากอยากถามอะไรไบร์ทเม้นต์มาก็ได้นะ
เฮ้ยแต่คนบอกแต่คนบอกเสียงเบาเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
ทำไงดีเอ่ย
เอาไวเลสพี่ไปเลย
ครับ
เพิ่มได้ก็เพิ่มสู้ครับ ลดลงนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ขอโทษแทนพี่เจนนี่นะครับพี่เจนนี่เสียงดังไปหน่อยก็เลย
อ่า
balance เสียงค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ
ทีมทีมงานบอกว่าต้องลดเสียงลง หมายถึงเจนนี่ต้องลดเสียงลงได้ค่ะเพราะมันมันมันไปมันเลื่อนไปเอง นี่
อ๋อ
ถามคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์อยากอยากคอมเมนต์อะไรนะคะเดี๋ยวพอเล่นเกมเสร็จเราจะได้อ่านคอมเมนต์ด้วยไบร์ทจะได้ตอบด้วยใครอยากรู้เรื่องอะไรใครอยากแบบเอออะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ตอนนี้
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าอยากรวย <laughs> อยากได้อยากแข่ง top spender อยากได้ภาพอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของกิเลสครับ
<laughs> แต่ภาพมันคุ้มจริงนะ
จริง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 
อยากได้อันดับหนึ่งมากเลยอ่ะ
เอ๊ะคอมเมนต์มันวนอ่ะ
หา
อ๋อเออใช่คอมเมนต์มันจะวน
อ๋อคอมเมนต์มันจะวนไปอยู่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวอ่าน
อันนี้จริงๆเหมือนแบบไม่ได้มีแค่ประเทศอ๋อมีคนรู้หลายประเทศใช่ไหมครับ
มีต่างประเทศด้วยไหมคะ
Hi everyone
ฟิลิปปินส์มาเยอะเลย
ครับ
Mabuhay
Please buy this one. No, buy a lot.
yes
<laughs> โอ เค
you buy owner ก็ได้นะ
<laughs> ได้เหรอ
owner เอ่อ will make mercy for you
จริงเหรอ
every day <laughs> โอเค
Everything ยังไง
บาย
ครับ เมื่อกี้เห็นอะไรนะชูมาให้ถามผลงานหน่อย
ใช่ อยากรู้มากอยากรู้มากเพราะหลายคนว่าอ้าวรอไบร์ทมาตั้งนานโอ้วันนี้มามาไลฟ์แล้วต่อไปเขาจะแบบอะไรอีกอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็จริงๆช่วงนี้ก็ถ่ายทำ เอฟ โฟร์ อยู่อย่างที่รู้แต่ว่า
อืม
เอฟ โฟร์ ก็ เอ่อเหมือนแอบขยับนิดนึงตอนแรกอาจจะช่วงกลางปีตอนนี้ก็ไปประมาณเอ่อสิงหาคมแต่สิงแต่สิงหาเนี่ยได้ดูแน่นอนแหละไม่
อ่า ชัวร์นะ
เอ่อ
ถ้าไม่ชัวร์ก็ไปเม้นเอ่อไอจีไปว่าไอ้เต้า
ไอ้เต้า <laughs> ไม่แต่คิดว่าไม่อยากเรื่องกว่านี้แล้วอยาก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 ดูเหมือนกัน
<laughs> ได้ก็ประมาณประมาณนิดนึงเลยครึ่งปีไปนิดนึงอ่าก็รอรอกัน
อ่าใช่ครับ แล้วก็ ครับ
เดี๋ยวก็ได้ดูแบบรับรอง
ใช่ใช่ใช่แบบงานละเอียดต้องใช้เวลานิดนึงใช่ทุกคนแต่ทุกค่นตั้งใจมากผมเชื่อ่ว่า
อา ใช
น่าจะชอบกันเพราะว่าผมเล่นก็สนุกเป็นในไทม์สนุกมากตอนนี้
ถูก จริงเหรอ
ครับสนุกสนุกสนุกเป็นคนรวยๆอ่ะ
เอ้ยยังไงอะยังไงอะยังไงอะเป็นมีมีอะไรสนุกไหมโอ้ย
<laughs> มันสนุกดีสนุกดี ไม่เอา ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil แต่ว่านี่เดี๋ยวมีมีดูจริงๆในช่วงที่รออาจจะแบบ
นิด
เออแล้วไบร์ทจะมีอะไรให้ดูไหมเดี๋ยวผมน่าจะแบบมีเพลงปล่อยเรื่อยๆ
อุ้ย
ครับมีเพลงมีเพลงช่วงนี้ก็ อัดเก็บไว้หลายเพลงเหมือนกันแต่ว่ารอไทำลายอยู่ครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตอนนี้เดี๋ยวไม่ ไม่หายหน้าแน่นอนครับได้เจอหน้ากันทุกเดือน
อ่า เห็นลงรูปในโซเชียลเห็นมีโซเชียลแบบประโพสต์รูปกับพี่กอล์ฟ
อืม ใช่ใช่เดี๋ยว
เธอเที่ยวไทยทำอะไรทำเสน่ห์ห้องเครื่องหรอจะทำเพลงไทยเดิมหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวมีเพลงเดี๋ยวมีเพลงให้ได้ฟังกันครับ
<laughs> อุ้ย
รอดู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 ครับ
อุ้ย ตอนนี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอดู
เอ็ม วีล่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรอดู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 
ดาวน์โหลดหรือยัง
ก็เดี๋ยวออกแล้วดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ
เอ้ย ดาวน์โหลดได้ที่ศูนย์หกสี่สี่หกสาม
อันนี้ขายตรงแล้ว
รอเล่นอันนี้อันนี้เบอร์พี่ถ้าอยากรู้ ดี เอ็ม มาเบอร์พี่เจนี่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไบร์ทมีร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามกันนะสำหรับซิงเกิลแต่วันนี้เราจะได้ฟังเสียงของไบรท์แน่ๆ
ครับ ครับ อื มโอเค
อยากรู้ว่าตอนไลฟ์วันนั้นน่ะ
ครับ
วันเกิดอ่ะ
อ่า
ร้องไปกี่เพลง
ผมไม่ได้นับอ่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจเลย
อุ้ย อุ้ยถามคำถามดีกว่า
ยังไง
ชาวด้อมไบรท์
ว่า
ทายมาให้ได้ว่าวันนั้นวันเกิดที่ไบรท์ไลฟ์อะร้องไปกี่เพลง
ไม่แล้วผมมึนมากด้วยคือผมไม่ได้ผมก็แบบ ทุกคนแบบ save live save live แล้วผมก็กดออกเลยแล้วผมก็อ้าวแล้ว save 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 ไงอ่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่คือผมแบบลุงแบบรู้สึกตัวเองลุงลุงมากเลยแบบ
<laughs>
save live ไม่เป็น
เอ้ย X X ไม่ใช่กด X นี่ไม่ใช่ confirm นะ
เอาไม่ใช่เหรอ
มันคือกดออกใช่ไหมโอ
แสดงว่าถ้าคนที่รู้ว่าผมร้องกี่เพลงก็คือต้องแบบเหมือนอัดหน้าจอไว้แล้วไปย้อนดูใช่ไหมเพราะเขา
้ record record หน้าหน้าจอแต่วันนั้นร้องเยอะมาก
ผมไม่ได้นับไม่ได้นับเหมือนกันไม่ได้นับเหมือนกัน
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเราได้ฟังเสียงไบรท์กันแน่ๆใช่เป็นเสียงกรี๊ดด้วยพอพี่เหยียบตีน
ครับ <laughs>
ไม่ได้นะเดี๋ยวไบรท์จะร้องเพลงให้ฟังเพลงอะไรเดี๋ยวรอดูเลย
ครับ อืมได้ครับ
รอแบบเออยอดขายตอนเนี้ยถึงหนึ่งล้านกล่องก็คือ ร้องแน่
โอ้ยผมเซิร์งเลยอะร้านของ
จะถึงแล้วเก้าแสนนิดๆแล้วตอนนี้
<laughs> ตอนนี้คนมีคนดูอยู่เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้คนดูอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่
โอ้
แปดหมื่นแล้วแปดหมื่นแล้ว
โอ้ย
ที่สุดเจ็ดหมื่นห้าแล้วด้วย
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆดีครับ
ที่สุดมากว่าตายแล้ว
เล่นเกมนะเล่นเกม
เอออ่ะเข้ามาดูหลายคน
อ่ะฉลอง ฉลองคนดูเยอะหน่อย
ถูกต้องเจ็ดหมื่นห้าแล้วมาเล่นเกมกันต่อดีกว่า
เล่นเกมกันดีกว่า
แปดหมื่นแปด
เฮ้ย
แปดหมื่นแปด
หรอ เอาแปดหมื่นแปด
เอา
ได้
ตายแล้ว
โยชิ โยชิทำไมโยชิยังใช้ สองจี อยู
อุ้ยใน่นี้แปดหมื่นในนี้แปดหมื่นสามอ่ะคุณเลขสามเป็นเลขแปดหรือเปล่า
มันต้อง refresh เปล่า
อ้าวเหรอ
คือตอนนี้คนมันเข้ากันมาเยอะมาก
แป๊บหนึ่ง เธอใช้ หกจี หรือเปล่าโก้
หก
หกจี ไปเลย
แบบใหม่
สิบจี
ห้าจี ห้าจี
อ่ะ ห้าจี อันนี้ตอนนี้แปดหมื่นกว่าแล้ว
โอเค อ่าแปดหมื่นกว่ากว่าโอเคครับ
มา
มาเกมที่สองดีกว่า
เกมที่สองอันนี้คือ ต้องแข่งกับพี่แล้ว
ได้
ซึ่ง
เกมอะไรเกมอะไร
มันจะยากมาก
ทำไมอ่ะ
เล่นวินนิ่ง
แพ้ชัวร์แพ้ไบร์ทชัวร์
เอ้ยนี่ลูกตำรวจเตะบอลนะตอนสี่โมงเย็นน่ะ
ชีวิตนี้นอกจากฟีฟ่าก็ไม่มีอะไรภูมิใจแล้วผมอะ
เราเล่นเกมที่สองคือทายซิอะไรเอ่ยถูกไหม
เฮ้ยไม่ใช่
ข้ามเกม
คิดคิดให้ไวตอบให้ทัน
อ๋อคิดให้ไว
เล่นให้ไวตอบให้ทัน
อืม
ถูกต้องไหมหรือคิดให้ไว
คิดให้ไวอ่าคิดให้ไวตอบให้ทัน
อ่า
เล่นยังไงเล่นยังไงเล่นยังไง
อันนี้ง่ายมากก็จะมีเอ่อหมวดหมวดคำมาให้อย่าง
โจทย์
เป็นคณิตคิดไว
เช่นให้พูดถูกต้องให้เราตอบให้ได้ภายในสามวิซึ่ง
จริงเหรอ สิบเก้าคูณสิบเก้า
ไม่
หนึ่งร้อย
<laughs>
ยากไปอันนี้เอออันนี้ยากไปเอออ่ะเกมนี้เป็นคำเป็นหมวดคำ
อ๋อเหรอไปโอเค อ๋อโอเคครับได้
หมวดคำคิดเดี๋ยวจะมีโจทย์มายกตัวอย่างเช่นให้ พูดคำที่ขึ้นต้นด้วย
อะไรสักอย่าง
เจนนี่
อ่ะ
อ่า
ไม่ได้ไม่มีใครเล่นเลยเงียบเลยทุกคนแบบฉันไม่อยากเล่นเกมนี้
อ่า
โอเค
นี่จะสลับการเกมหมวดแรกใครเริ่มก่อน
สลับกัน
อ่ะเป็นเป็นเป็นที่
สลับกันตอบ
อ่าผมก่อนก็ได้อ่าพี่ก่อนก็ได้ครับ
เริ่มก่อนนะ อ่ะ
อ่ะ
และ
ให้ให้เจนนี่อ่านอ่านอ่านลิงก์นี้หน่อยนะหนึ่งสองสาม
ได้ หมวดที่หนึ่งคือพูดชื่อผักหรือผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วยมะหนึ่งสองสามมะละกอ
มะพร้าว
มะม่วง
มะระ
มะ
หนึ่ง
มะนาว
สอง
มะเฟือง
มะไฟ
อ่า มะตูม
มะยม
อืม มีอะไรอีกัน
หนึ่
ไม่รู้แล้วอ่ะ
ง
มะกรูด
มะขวิด
มีเหรอ
มะขวิด
มะขวิดมี
มี มี
หนึ่ง
มะปราง
สอง
มะปราง <laughs>
คิดเอง
แม่ซื้อบอก
คิดให้ไวฟังให้ทัน
ไม่ได้ไปบ้าง
มะแขวน
เฮ้ย
แป้ง
มีมะแขวนมี
มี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 
มีใช่ไหมเออมีแหละ
มายงชิด อุ้ย
มะยงชิด <laughs>
แรงมาก
ทีมไบค์ครับ
มะยงไก่ดอก
อาเจนนี่แพ้ไป
นี่ถ้าไม่นั้นผมจะเมื่อไหร่จะยอมแล้วนะ
มาอะไรอีกอ่ะ
มีอีกปะ
มาขิน
มะขินมะขินไม่ใช่มะขิน
มะขินจริงเหรอ
แล้วดาแลนด์
เป็นผักผลไม้เหรอ
มะ
หุย
มะ
อ่ะ
ไบร์ทชนะไปไม่รู้แล้วไม่รู้มีมาอะไรบ้าง
อะไร เออไม่รู้ละรู้แต่มาเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
มะโรง
มะโรงไม่ใช่ผักผลไม้ไหมล่ะ อ่ะไบร์ทชนะไปเกมแรก
เย
ฉัน้ไม่ยอมหรอกหมวดที่สองไบร์ทจะต้องเป็นคนเริ่มก่อน
โอเคได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวอ่านอ่านรีพีทนะหนึ่งสองสาม
ถูกต้องมาขอโจทย์ค่ะ สถานที่ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าโรง
เอ่อ
เริ่ม
โรงหนังครับ
โรงเรียน
โรงพยาบาลครับ
โรงแรม
โรงโรงฆ่าสัตว์
เอ่อโรงทาน
เอ่อโรงเจครับ
เอ้ย
เออ หนึ่ง หนึ่ง
โรงแรมรีสอร์ท
ฮะอะไรอ่ะ
โรงแรมประเภทรีสอร์ทไงไม่ได้หรอ
อ่ะ
แปลกๆนะ ลงหา
อ่ะโรงอาหาร
เออ
โรงแรมม่านรูด
โอ๊ยมันคือโรงแรมเหมือนกัน
ได้โรงแรมโรงแรมบ้านเรื่องมันยิ้มเหมือนกันได้
ได้ได้
แต่โรงแรมรีสอร์ทไม่มีโรงแรมม่านรูดมี
อ่า โรงเตี๊ยม
เออ
โรง โรงพิมพ์
โรงศพ
เอ้ยคนละโรง
ไม่สถานที่มันเป็นสถานที่
เป็นสถานที่ด้วย
ที่
ลง
กอนจิจะชอบแซวว่าฉันอยู่ในนี้ไงเป็นโรงศพเปล่า
ลอลิง
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ ลงคือ
โรงงาน
เออ
อ่าโรง โรงอะไรดี โรงพัก
ไม่มีคนช่วยเลย
ไม่แต่ทำไมตอนกูพวกมึงเงียบกันนะ
โรงรับจำนำ โรงรับจำน
โรงรับจำนำ
อ๋อ เอ่อ
อุ้ยฉันรู้แล้ว
โรงงิ้ว
โรงงี้วะ
<laughs>
โรงรถ
เออ
อ๋อ
โรงรถลอลิงปะ
รอ
ลอลิงสิ
จอ
อืมโรงรถลอลิง
หนึ่ง
ไม่มันต้องเป็นรอเรือ
โรงรถรอเรือ
ลงรถเรือ
อ๋อเหรอ
สู้ได้หนึ่ง สอง
ลงน้ำแข็งอะลงน้ำแข็ง
โรง
ลงน้ำแข็ง
โรงน้ำแข็ง
ลงน้ำชา
ไปเลย
ไปแล้วได้ไง
ยังยังยังเมื่อกี้ลงเตียงเมื่อกี้ลงเตียง
เออโรงเตี๊ยมกับโรงน้ำชาไม่เหมือนกันเปล่าบ้านฉันไม่เหมือน
โรง
หนึ่
หนึ่ง
ง
สอง
สอง สามหมดเวลา เย้โรงปลูกผักไม่ได้หรอได้ โรงปลูกผักไงในสวนเขาจะมีโรงปลูกผักไง
ได้ได้ก็
ว้าฉันชนะ
ยากอ่ะยากอ่ะ
อ่ะ
ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่เป็นไรคนรอบข้างแข็งแรงหมด คนรอบข้างแบบเออ support เต็มที่อ่ะชนะตอนนี้หนึ่งคะแนนเท่ากันมาหมวดที่สามเลยดีกว่า
ครับ โอเค มาไม่ยอมแล้วนะ
อันนี้สู้
สู้แล้ว
<laughs> เอ้ยไม่ได้ต่อยมวยไม่ใช่ ยู เอฟ ซี
หนึ่งสองสาม
ชื่อผู้ชายที่ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ ใครฉันเริ่มก่อนเหรอ
อ่ะได้
เออไบร์ท
อ่ะ
วชิรวิทย์
รู้จักแต่ไบร์ทดิ
โอ้ย
โอ้ยได้เลย
บอใบไม้
บิลกิน
โอ้ย
เฮ้ย
บิ๊ก ดี ทู บี
เอ่อ พี่ผมอยู่ช่องสามชื่อบอลพี่บอลพี่บอล
พี่บอล
มีมีมีพี่บอลพี่บอล
พี่บอลช่องสามเหรอ
อ่าช่องสามช่องสาม
งั้นฉันพี่บอลวิทยวัฒน์
ได้ได้ได้
อ้าวบอลช่องสามอ่ะ
อ่ะบีมพี่บีมกวี
ว้ายพี่บาส
อืม แบมแบม
ว้าย อุ้ยขอโทษที่กรีดด้วย
<laughs> ไม่ได้เลยวันเนี้ย
บุญบุญน้องบุญ
อ่าพี่บอยปกรณ์
อุ้ย บอยไต
นักร้องนักร้อง
อ่ะพี่บอยโกศิยพงศ์
บอยวิษณุบอยพิษณุ
ต้องหยุดกับคำว่าบอย
ใช่
<laughs> อ่า เอ่อ
จะบอยพีทเมเกอร์ซะหน่อย
<laughs> เรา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  อ๋อพี่โบเป็นพิธีกร
โบธนากรเหรอ
อ่าพี่โบพี่โบ
พี่บามพี่แบมพี่บาสพี่เบิร์นพี่เบิร์นพี่เบิ้ม
เบิ้มไหนอ่ะ
เบิ้มไหนอะพี่ เบิ้มไหนอะ
<laughs>
พี่
ซอ
พี่เบียร์พี่เบียร์
อ๋อพี่บวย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 
ว้าย พี่อีทเบียร์ไหนก็ข้ามไปเถอะ พี่เบียร์ปุ๊บพี่พี่อีทเบียร์ไหนอะ
<laughs>
ร้านธุรเดช
เออ พี่บาสน้องบาสเมื่อกี้พี่บาสไปแล้วนี่น้องบาส บาสเอพีไฟ
อ๋อเหรอ ไม่กันนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ต้องแพ้
พี่เบิร์ด
โอ้ยอุ๊ยลืมพี่เบิร์ด
เออหรือพี่เบิร์ดได้ไง
อะไรอ่ะ อ่า
แล้วแล้วแล้ว
บึกบุ๋ย
พี่เบื่อพี่บึกพี่บึก
เอ่ อ ไม่มีเหมือนกันชื่อบึก
พี่บีมพี่บีมไหนพี่เบิร์ดไม่ได้โอ้ย อุ้ย
ก็จริงๆน่าจะมีเยอะนะผมว่ามีอีก
บอส
โอ้ย
บอสโตโนนโอ้
พี่บอสตันไง
อืม
ไม่ใช่
<laughs> บอสซับ
อ่าเจนนี่แพ้ไป
อุ้ย อุ้ยลืมต่างประเทศไปได้ไงอ่ะ
เออเยอะแยะเลย
อืม
เออ
เออบอลเป็นไม้ต่าง
บราพี่
อ่ะ
ประเทศอะไร
บรา
แบรดพิต
เออเอ้ยแบทพีทอ๋อ
ลืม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 
อุ้ย อ่ะ หมวดที่สามไบร์ทชนะไปตอนนี้สองต่อหนึ่งคะแน
อ่ะอันนี้คือเราแข่งกันอะไรสามในสองเหรอ
น
สามเอ้ยสามภายสามก่อนชนะป่ะหรือไง
อาไหมใครสามก่อนชนะไหม
เออได้เพราะเธอแพ้มาตลอด
ไม่ใช่ผมชนะเลยก็ได้พี่ผมชนะเลยก็ได้
เอ้ย อ่ะฉันยอมแพ้ก็ได้
อ้าว <laughs> อะไรวะ เอาไงเอาไง
ยังไงแล้วก็คือ
อันนี้ซี อี โอ บอกว่าพี่เจนนี่แพ้ไปเลยแพ้ไปเลยแพ้ไปเลย
โอ้ยแรงมากซิโอ
เจนนี่แพ้เลยเจนนี่แพ้เลย
ไม่เข้าข้างกันเลยอ่ะสรุปเกมที่สองไปชนะไปอีกแล้
วู้ฮู
ว้ เย้ มาดูนี่เชื่อว่า อ่าคนที่ดูไลฟ์อยู่แฟนคลับทั้งหลายจะต้องพิมพ์ชื่อมา
โอ้ย ผม เสียดายอ่ะนี่
อุ้ย
คอมเมนต์หายค้าเข้ามาเต็มเลยนี่เบลพี่เบลล่าลานีแบงค์วงแคลชพี่บี้
เอ้ยพี่บีพี่แบงค์อ่ะ
เออเราลืมไปเยอะมาก
แบงค์ที่สี่แบงค์วงแกโอ้ยตายแล้ว
เออเราลืม เราลืมเยอะมากเราลืมเยอะมาก
ชื่อได้ไว
เออจริงๆมันเยอะมากเลยนะ
โอ้มันมันเอ๊ะถ้าเล่นคนเดียวอ่ะก็คือคิดได้เยอะแล้ว
เนี่ยมีพี่บี้
ไว้อยู่ข้างๆหรอ
มีพี่บี้เดอะสกาด้วยเต็มไปหมดเลยจริงๆเยอะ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 
อุ้ย
อืม
เนี่ย โทรมาสิทีหลังโทรเข้าเบอร์พี่เลยแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกเลยอย่างงี้
โอ้ยรู้สึกโง่เลยอ่ะพอนั่งอ่านเนี่ยเยอะๆเหลือเกิน <laughs> นี่ไงพี่บีน้ำทิพย์โอ้โหเยอะ
มีมี ไม่แต่เป็นผู้ชายอย่างเดียวใช่
อ๋อผู้ชายอย่างเดียวอ๋อลืม
ถูกต้องถูกเมื่อกี้คือเกมเมื่อกี้ผู้ชายอย่างเดียวแต่โปรนี้ได้ทุกเพศทุกวัยนี่
อ๋อ
ซื้อได้เลยถูกต้องมะเมอ
ใช่